สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดนะครับ มาเจอกันอีกครับสำหรับแนวทางชุดตัวเลขนี้ครับ เป็นชุดตัวเลขเด่นนะครับ เด่นทั้งบนทั้งล่างนะครับ จับคู่ให้แล้วนะครับ มีอะไรบ้างก็ มารับชมไปด้วยกันเลยนะครับ มาดูชุดแรกครับ คู่เด่นล่างของแอด19นะครับ ว่ากันไปตามสูตรนะครับ นะครับ เดินดีมา3งวดแล้ว ถ้าสูตรยังเดินต่อนะครับงวดนี้นี่แหละครับจับคู่ให้แล้ว35นะครับ ถ้าใครชอบก็ลองดูครับ มาดูชุดเต็มล่างของเจ้านี้กันต่อครับ ไม่รอตัดแล้วนะครับ มีอยู่16คู่นะครับมี50 51 54 57 60 61 64 67 70 71 74 77 90 91 94และก็97มาย้ำชุดนี้อีกครั้งครับของลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ <coughs> ชุดบนล่างนะครับมี01 04 09 54 94 56 41 43 48และก็33มาดูสูตรคำนวณเจ้านี้ครับ เน้นไปที่47นะครับส่วนชุดตัวเลขก็มี6ชุดก็มี48 47 68 67 88และก็87ดูผลงานเจ้านี้กันต่อครับสำนักจงรวย2ตัวล่าง ตรงโต๊ดนะครับมี01 04 06 07 08 14 16 17 18 46 47 48 67 68และก็78นะ คำชะโนดนะครับ ชุดล่าง 100% นะครับ16 มีนานะครับชุดนี้ให้65ดูบ้านไผ่เมืองพลกันบ้างครับงวดนี้ให้42 43 46 47 52 53 56และก็57คู่โต๊ดบนนะครับชุดนี้ให้94และก็95เลขลับเฉพาะวงในครับงวด16 มีนาคมนี้บนล่างให้4คู่ครับ53 58 43และก็48ชุดนี้ครับจากคู่ชุดตัวเลขให้นะครับ ชุดเด่นก็จะมีถ้าเด่น5นะครับก็จับให้52 53 59ถ้าเด่น6ก็มี16 26 86แล้วก็96ครับ ชุดสรุป6กับ5มาตัวนะครับถ้าตามโครงสร้างนะครับก็จะมี1 2 1 3 1 4 1 6 1 9 5 2 5 3 5 4 5 6 5 9 6 2 6 3 6 4 6 6 6 9 8 2 8 3 8 4 8 6 8 9 9 2 9 3 9 4 9 6 9 9นะครับ ก็ ก็มีชุดที่ตัดทิ้งนะครับในกากบาทนะครับ เขาไม่เจ้าของผลงานเขาบอกว่าไม่น่ามานะครับ ก็ถ้าท่านใดพอมีทุนก็ถ้าชอบผลงานเจ้านี้ก็ ลองตามหมดทุกชุดก็ได้ครับหรือจะเอาเฉพาะชุดเน้นนะครับ52 53 59 16 26 86และก็96หนุ่มบรบือครับ วันนี้จับคู่ให้6คู่ครับมี60 61 62 70 71และก็72มาดูโครงสร้างชุดนี้กันบ้างครับ ก็ลองจับคู่กันดูนะครับชุดตัวเลขก็แถวบนมี371แล้วก็แถวล่างมี659ครับ สูตร2ตัวบนของ S19 นะครับ ที่ผ่านมาก็นะครับ938ครับ วันนี้ถ้าสูตรจะเดินดูนะครับ ก็นะครับแถวแรกได้3แถว2ได้6แล้วก็7นะครับถ้าจับคู่ก็ได้3 6 3 7เท่านั้นแหละครับ แอดระเด่นนะครับวันนี้จับให้ ชุดบน12ชุดครับมี29 28 26 21 39 38 36 31 49 48 46 41นะครับ อันนี้ชุดตัดนะครับตัดแล้วก็เน้นที่39 49 38 48 36และก็46ครับของแอดระเด่นนะครับตัดจากชุดเต็มบนลงไปแล้ว เหลือชุดเด่น6คู่นี่แหละครับ มาดูใบนี้กันบ้างครับฟันล่างตัวเดียวนะครับ78มาดูพิกัดล่างร้อยล้านกันบ้างครับงวดนี้ให้ตัวเลขอะไรครับมี1718นะครับให้เน้นๆเลยแล้วก็ชุด รองก็มี94 95 96ครับวิ่งล่าง1กับ9มาดูชุดสรุป2ตัวบนล่างโค้งสุดท้ายของอาจารย์คมนะครับ เจ้าของผลงานก็บอกว่ากลับด้วยนะครับถ้าชน4สูตรนะครับก็จะมี8 4 8 5 9 4 9 5 5 2 7 4 6 4 9 8ชน3สูตรก็จะมี7 5 3 4 8 6 7 8 9 1 3 5 4 2 1 8 1 4และก็71 71แล้วก็มี62นี่ครับ อย่าลืมนะครับว่าชุดนี้งวดที่แล้วนะครับชน3สูตรจะเข้านะครับถ้าชน4สูตรบางที มันไม่เข้านะครับก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน มาดูบนล่างแบบย่อของเจ้านี้กันบ้างครับจับคู่ชุดตัวเลขให้4คู่นะครับก็เดินดีมา5งวดแล้วนะครับงวดนี้สูตรจะยังเดินต่อหรือไม่นะครับ จับให้แล้วก็มี37 31 57และก็51ครับก็อย่าลืมกลับด้วยนะครับ บางครั้งก็ออกตัวกลับนะครับ ชุดนี้ของแม่แก้วนาคานะครับ มี4คู่ครับมี 94 50 61นะครับแล้วก็ 72นะครับเป็นตัวรอง มาดูชุด 16 ชุดของลือลั่นสนั่นเมืองกันบ้างครับ จับคู่ชุดตัวเลขให้ 31 32 33 38 61 62 63 68 41 42 43 48 91 92 93 98มาดูชุดตัวเลขของเม็ดเดียวกันบ้างครับ 16 มีนาคมนี้ จัดให้ 64 กับ 35 นะครับ มาดูชุดตัวเลขเด่น 2 ตัวบนล่างนะครับของปู่เขาใหญ่ดูบ้างครับ ก็จะมีชุดตัวเลขนี่แหละครับ 1 8 2 1 5 7 1 7 9 0 8 3 5 แล้วก็ 95 นะครับแต่ โอกาสมาน้อยนะครับ 82 แล้วก็ 08 นะครับ ก็เลขวิ่งนะครับบนล่างก็เน้นที่ 5 กับ 7 นะครับ มาดูชุดนี้กันบ้างครับหลังจาก ที่ตามสูตรนะครับ ติด นะครับ10 งวดติดมาแล้วนะครับสูตรนี้นะครับนี่นะครับย้อนหลังให้ดูนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านไม่เชื่อก็ แคปหน้าจอไว้แล้วก็ลองไปทำตามดูนะครับนี่นะครับ10 งวดติดแล้วนะครับ มาดูงวดนี้จะได้ชุดไหน นี่นะครับ งวดนี้นะครับถ้าสูตรยังเดินดีอยู่นะครับ หลัก10ก็จะมี8กับ7นะครับหลักหน่วยก็8กับ7เหมือนกันครับ ใครชอบตัวเลขไหนก็ลองเอามาใส่ดูครับแต่หลัก10กับหลักหน่วยนี่ต้องมี8กับ7แต่สูตรยังเดินดีอยู่นะครับก็ตามนี้แหละครับ ดูชุดนี้กันบ้างครับ หลังจากที่เดินดีมาจนถึงเดือนนี้แล้วนะครับ ก็มีนาคมนี้นะครับเน้นที่6กับ1นะครับฟัน6เจาะ61นะครับตัวเน้นแล้วก็64 67 14 17และก็47ดูชุดตัวเลขของอาจารย์วชิรศักดิ์กันบ้างครับเลขปลดหนี้วันนี้16มีนาครับ ก็6คู่ครับมี34 35 36 38นะครับเป็นตัวเน้นนะครับชุดรองก็มี37กับ39ถ้ากระแสนี้นะครับยังอยู่ก็วัคซีนโควิด -19 ถึงไทยนะครับ ทะเบียนรถขน 9946นะครับเลขข้างรถ DC 235นะครับชุดตัวเลข3ตัวมี 946 994 235 52 99 94 46 23และก็35 มาดูคู่โต๊ดบนนะครับของ แอดอาร์มกันบ้างนะครับหลังจากโน้นนะครับ1 กุมภาก็เข้านะครับ16 กุมภาก็เข้านะครับ นี่ก็1 มีนานะครับก็เข้านะครับเข้า38นะครับเข้า85นะครับเป็นคู่โต๊ด วันนี้16 มีนาครับคู่โต๊ดบนให้72 73 74 75 76 82 83 84 85 86 92 93 94 95 96 02 03 04 05 06 12 13 14 15และก็16ชุด2ตัวล่างตรงๆชุดนี้ครับให้48 47 68 67 88และก็87หวยดังคำชะโนดชุดนี้ให้77และก็46ชุดล่างตรง20ชุดเต็มของแอดเนนแก้วของเนนแก้วนะครับให้26 46 56 66 76 27 47 57 67 77 28 48 58 68 78 29 49 59 69และก็79นะครับชุดเน้นมี56 27 57 67 58 68 29และก็59ชุด2ตัวตรงๆนะครับชอบก็จัดไปให้57 56 47และก็46ดูผลงานของเจ้านี้กันบ้างครับพิชา อ่านชื่อไม่ถูกนะครับพิชามะ นี่เรื่องอะไรครับต้องขออภัยด้วยนะครับให้ชุดตัวเลข4 5คู่ครับมี33 53 34 58แล้วก็69โฉมงามตานะครับบนล่างนะครับงวดนี้บนให้เด่น2 4 7แล้วก็0ครับคู่ตัวเลขก็มี23 25 26 29 20 43 45 46 49 40 73 75 76 79 70 03 05 06 09 00นะครับล่างให้56 58ล่างนะครับให้เด่นขอไปครับล่างเด่น5 6 8แล้วก็9นะครับจับคู่ให้51 52 57 58 50 61 62 67 68 60 81 82 87 88 80 91 92 97 90แล้วก็98นะ มาดูผลงานของแม่วันนะครับ มหาเลขธงชัย สวยสุดนะครับ4นะครับรอง5นะครับจับคู่ให้40 42 47 48 49 30 32 37 38 39 50 52 57 58และก็59นะครับบนล่างเลยนะครับ ดูชุดนี้กันต่อครับ เลขมหาเฮงนะครับ ก็ให้57กับ58นะครับงวดที่ผ่านมาไม่ถูกนะครับแต่2งวดก่อนหน้านั้นเข้าไปตรงๆเลย ดูชุดนี้ครับล่างหางเดียวนะครับ ไม่ต้องกลับให้ 0468 และก็ 56มาดูผลงานเจ้านี้กันต่อครับหลังจากที่สูตรเดินดีมา 5 งวดแล้วครับงวดนี้จับคู่ชุดตัวเลขให้ทั้งหมด 12 ชุดนะครับ มี 03 06 07 09 31 33 35 38 51 52 54 และก็ 57 ดูชุดนี้กันต่อครับหลังจากงวดที่แล้วนะครับถ้าจับคู่ดีๆก็เข้านะครับ538นะครับตรงๆเลย งวดนี้นะครับเท่าที่มองเห็นนะครับก็จะมี 4 2 9 แล้วก็ 6นะครับ ก็ลองดูครับลองไปจับชุดกันดู เขยบุรีรัมย์นะครับให้ 8 4 9 5 0 6 4 9 5 0 6 1นะครับเน้นไปที่ 06 แล้วก็ 49 แอปเปิลนะครับลงให้ดูอีกที 2 ตัวบนล่างครับมีอยู่ 9 คู่ครับ 2 5 2 9 2 2 5 5 5 9 5 2 8 5 8 9 แล้วก็ 82 มาดูสูตรเลขล่างของแอดล็อตนะครับ หลังจาก 4 งวดที่ผ่านมานะครับเข้าตรงๆนะครับงวดนี้ ได้ 3 กับ 8 มาครับ อีกสูตรหนึ่งของแอดเปิลเหมือนกันครับ 6 ชุดลอตเตอรี่นะครับก็ จับคู่ให้ 6 ชุดครับมี 06 07 08 16 17 18นะครับลองดูชุดไหนจะเข้า หรือจะเข้าทั้ง 2 ชุดนะครับเข้าบนเข้าล่าง มาดูชุดนี้กันบ้างครับไม่เคยเห็นเพิ่งเคยเจอขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับถ้าแม่นขนาดนี้ข้าน้อยขอคารวะ สิ่งที่เห็นอาจ ไม่จริงอย่างที่คิดนะครับก็ฝากไว้นะครับ วันที่ผ่านมา1 มีนานะครับก็เข้า 73 นะครับตรงๆวันนี้ 16 มีนาให้ 53 57 และก็ 37 อาจารย์โตจู 78 นะครับ ก็จับคู่นะครับให้ 1606 1807 นะครับชุดกันก็ 08 แล้วก็ 17 นะครับคู่รวยเน้นให้ก็มี 16 นะครับ 07 แล้วก็ 17 ส่วน 08 เน้นไปที่ล่างนะครับ หรือถ้าไม่อยาก เสียโอกาสก็เล่นทั้งบนทั้งล่างเลยก็ได้นะครับ มาดูแอด คุณชายบ้างครับให้ตัวเลขล่างนะครับ สูตรใหม่งวดแรกนะครับหลัก10ให้ 0 3 และก็ 7 ส่วนหลักหน่วยให้ 6 9 4 นะครับ จับคู่ได้ 9 ชุดนะครับมี 06 09 04 76 79 74 36 39 และก็ 34 ตัวเดียวล่างนะครับชุดนี้ ประกัน 5,000 บาทนะครับวิ่งตัวเดียววิ่ง 3 นะครับจับคู่ให้ 35 นะครับเลขล่างตัวเดียวเลย ชุดนี้เป็น นะครับเลขล่างของแอดสอเมืองชัยนะครับเน้นไปที่ 59 นะครับ ส่วนจุดรองก็จะมี 57 กับ 71 นะครับกันไว้คือ 70 และก็ 99 นะครับของผลงานบอกว่ากันไว้มันก็จะดี ชุดนี้เป็นเลขสถิติ 6 งวดติด สาย 2 ตัวล่างตรงๆนะครับ 64 กับ 78 นะครับให้ไว้ ชุดนี้นะครับเม็ดเดียวให้ 95 ชุดนี้เป็นเลขลับนะครับ ของแอดหนุ่มเชียงใหม่นะครับเลขรางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับ2ตัวล่างนะครับให้95กับ85เลขประมูลของนขกนะครับ ชุดฟันนะครับฟัน3ตัวเดียวนะครับจับคู่ให้503 302 533 2ตัวให้31 34 35และก็39รัฐบาลเม็ดเดียวนะครับเด่น4วิ่ง4นะครับฟันที่4664ครับ เปียกโขไทยนะครับเน้นล่างให้85 86 25และก็26แผนพารวยนะครับงวดนี้ ล่างนะครับเน้นไปที่9559นะครับ เจ้าของผลงานก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนะครับ5995ปิดท้ายคลิปนี้กันด้วยนักคำนวณขั้นเทพนะครับล่างนะครับให้43 34 54 44 74และก็47นั่นนะครับเป็นตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ทางช่องรวบรวมมาให้ท่านผู้ชมรับชมรับฟังนะครับอาจจะคลิปอาจจะยาวไปนะครับแต่ก็มีแต่ตัวเลขทั้งนั้นนะครับถ้าท่านผู้ชมชอบเจ้าไหนก็ค่อยเลือกเจ้านั้นนะครับหรือไม่เห็นเจ้าแปลกๆมาก็มองไว้ครับ เผื่องวดนี้เขาผลงานเขาเข้านะครับงวดหน้าจะได้ตามได้ถูกนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับ แฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับโชคดีถูกรางวัล กันเยอะๆนะครับก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ